สภาพชุมชนมิตรภาพซอยสี่เขตเทศบาลนครราชสีมาถูกน้ำลำตะคองไหลเข้าท่วมในชุมชนกว่า สองร้อย หลังนะครับระดับน้ำสูงกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร สำหรับชุมชนมิตรภาพซอยสี่เป็นเส้นทางออกไปยังถนนคลองส่งน้ำและโรงเรียนสุรนารีสองขณะนี้ระดับน้ำสูงรถเล็กสัญจรไม่ได้ ขณะที่เทศบาลนครนครราชสีมานำเต็นท์มาให้บริการประชาชนพร้อมกับแจกข้าวกล่องบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาบอกว่าน้ำท่วมเขตเทศบาลเกิดจากฝนตกหนักในพื้นที่สี่อำเภอลุ่มน้ำลำตะคองทำให้น้ำไหลเข้าสู่พื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมาล้นตลิ่งเข้าท่วมชุมชนเร็วกว่าที่คาดการเอาไว้ นอกจากนี้น้ำยังท่วมบริเวณถนนบายพาสเลี่ยงเมืองฝั่งขาออกตัวเมืองนครราชสีมาเข้าจังหวัดขอนแก่น บริเวณฝั่งตรงข้ามกับห้างสรรพสินค้าโฮมโปร ทำให้ต้องปิดการจราจรชั่วคราวนะครับเจ้าหน้าที่ยังคงมั่นใจว่าจะสามารถป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมโรงพยาบาลที่อยู่ติดกับลำน้ำลำตะคองได้โดยเฉพาะโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา